สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้พ้อกันโดน ก็อยากอัปเดตให้ฟังพี่น้อง <laughs> เป็นหยังจั่งบ่ลงคลิป เป็นหยังจั่งลงแต่คลิปสั้นแท้เนาะ เป็นการเหนื่อย เหนื่อย บ่มีกำลังใจสิเฮ็ดอิหยัง แบบเบื่อ เบื่อกับแบบ มันแพ้บ่หายนะพี่น้อง แพ้เข็ม 2 โมเดอร์นาบ่หาย แล้วทีนี้เขามาเข็ม 3 อีกก็ให้โมเดอร์นาอีก เขาบ่เชื่อว่ามันเฮ็ดให้เฮาแพ้ แต่เฮานั่นเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว แล้วเฮาแบบมาเจอแบบนี้ มันก็อาจสิแบบว่ามันเป็นไปได้นะ แต่ว่าเขาบ่เชื่อเนาะ พี่การก็อยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง เลิกงานแล้วก็อยู่บ้านนี่ล่ะ งานรับจ็อบก็บ่มีไปเฮ็ดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้โรงแรมร้านอาหารก็ เขาก็ระงับเนาะ ก็อยู่บ้าน แล้วก็เฮ็ดงานฝีมือพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ งานฝีมืออิหยังวะติ ปักลงต่ำๆ โอ๊ย ที่คาดผมพี่น้อง ที่คาดผมตัวนี้สวยมาก นำเสนอ บ่ จ้ะ ถัก ถัก แล้วก็แบบ เพื่อนที่ทำงานให้ไหมมาพี่น้อง ให้ไหมพรมมา แล้วก็น้องต้อยก็ให้ไหมพรมมา พี่การก็เฮ็ดเล่น เฮ็ดหัวไป เห็นลายใดงามก็เฮ็ด อันนี้รูปหัวใจเนาะ คาดผมเนาะค่ะ แล้วก็ไปผูกข้างหลัง มีสายไว้ผูกสำหรับข้างหลังสองอัน อันนี้อันเป็นอันคาด คาดไว้ตรงหน้าผากเฮาเนี่ย <laughs> หัวเฮานี่ล่ะค่ะ อีกอันนี้ก็สิเป็นดอกทานตะวัน อันคาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง อันนี้เป็นแมงกะบี้ อันนี้เป็นแมงกะบี้น่าฮักเนาะค่ะเนาะ ใส่คาดผม พี่การก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ แบบมันขี้คร้าน ขี้คร้านแบบบ่อยากให้เพื่อนๆ เห็นหน้านำแหละ บ่แม่นขี้คร้านเด้ มันเป็นแบบว่าบ่อยากให้เห็นหน้าตาพี่การนะ มันขี้ร้ายแฮงน่ะ เหมือนหนังคางคกเลย เวลาคลำไปพี่น้อง มันขึ้นตุ่มหลาย ซุมหายก็หายไป ตอนนี้หมอกำลังเอาเลือดไปเช็คอีกแล้วว่ามันแพ้อิหยังแน่นะพี่น้อง ยากอยู่เด้ ยากอยู่สำหรับที่เฮาสิใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ พ่อใหญ่ว่ามันอาจจะแพ้อากาศเย็น มันบ่แม่นพี่น้อง มันบ่แม่นอากาศเย็นเด้ พี่การอยู่นี่มา 7 ปีแล้ว ปีนี้เข้าปีที่ 8 คันว่าอากาศเย็นมันบ่แม่นเนาะ ก็เลยอยู่บ้านก็เลยถักเล่นๆ ไปนี่พี่น้อง ประมาณว่า รอหมอสิบอกอีกทีหนึ่งว่าพี่การเป็นหยัง แต่ที่แน่ๆก็คือพี่การเจ็บท้อง <laughs> เป็นแบคทีเรีย <laughs> เป็นคือพ่อใหญ่ เป็นแบคทีเรียในท้อง เจ็บท้องพี่น้อง เจ็บท้องแล้วตอนนี้หมอก็ให้ยามา เพราะว่าอาจจะเป็นนำเฮากินของนี่ล่ะ ของที่เฮากินปลาลงปลาร้าดิบหยังของดิบๆ กุ้งจงกุ้งจ่อมหยังซี้พี่น้อง การมากินเนาะ งามบ่ มีความสามารถบ่นี่ เบิ่งดูสวยบ่ เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ก็เว้าสู่ฟังเนาะ บ่มีหยังหลาย บ่มีคลิปสิลงพี่น้อง ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสวยงามบ่ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ไว้พบกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงกำลังใจที่มาช่วยดูคลิปให้พี่การเด้อ บ๊ายบายจ้า